สวัสดีพี่น้องชาว My Car ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาแยกย่อยสเปคนะครับของ All New Toyota Yaris ATIV นั่นเองในปีโมเดล สองพันยี่สิบสอง นี้ที่เพิ่งออกมา จริงๆ หลายคนจองไว้จองไว้นานมาก ไม่ว่าจะเป็นจองตั้งแต่ สอง เดือนที่แล้วนะครับ สาม เดือนที่แล้ว ปัจจุบันนี้บางคนก็ได้รถไปละ บางคนก็ยังไม่ได้รถก็รอกันต่อไป แต่ด้วยกระแสที่มันแรง บางคนเนี่ยจะซื้อรุ่นสปอร์ต รุ่น smart รุ่นพรีเมียม รุ่น premium luxury แต่ไม่รู้ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีอะไรให้บ้างนะครับ ราคามันต่างกันเท่าไหร่นะฮะ วันนี้เราก็ไปเจาะลึกกันเลยว่าแต่ละรุ่นมีอะไรกันบ้าง แล้วสิ่งที่คุณจะได้นะครับ ในราคานี้มีอะไรบ้าง ไปฮะ ก่อนที่เข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสอง ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ รุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นสปอร์ตราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่สอง รุ่น smart นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่นที่สาม รุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่สี่ premium luxury ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คือไล่เรียงกันไปเลย หนึ่ง ก็คือสปอร์ต สอง smart สาม พรีเมียม สี่ premium luxury นะครับ เพื่อการจะได้ง่ายขึ้นในส่วนของการจดจำในแต่ละรุ่นนะครับรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สองเนี่ยราคาห่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท รุ่นที่สอง และรุ่นที่สามนะครับราคาห่างกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รุ่นที่สาม และรุ่นที่สี่ ราคาห่างกันอยู่ที่ สามหมื่น อ่ะก็ว่ากันไป ใครชอบรุ่นไหนในส่วนของราคานะฮะก็ตามนั้นนะ ในส่วนของมิติตัวถังเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ สูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรส่วนยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรนั่นเอง ความยาวช่วงล้อนะครับเท่ากันหมดเลยอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ความกว้างช่วงล้อหน้านะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และด้านหลังอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวที่แคบสุดที่เขาวัดได้นะครับก็คืออยู่ที่ สี่จุดแปด เมตรนั่นเอง ถังน้ำมันมีความจุนะครับเท่ากันหมดเลยก็คือ สี่สิบ ลิตร สี่สิบ ลิตรก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะ บางยี่ห้อก็ใส่มาที่ สามสิบเก้า ลิตร บางยี่ห้อก็ใส่มา สี่สิบ บางยี่ห้อก็ใส่มา สี่สิบสอง ลิตรนะครับ ถ้าเป็นรถกลุ่มประมาณนี้นะฮะ แต่ว่ายาริส เอทริปก็ใส่มาให้นะครับ ในส่วนของความจุก็อยู่ที่ สี่สิบ ลิตรนั่นเอง ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดิมนะ แต่ว่าในส่วนของการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนมาให้มัน Active ขึ้นในส่วนของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์วนะครับ เป็นแบบ Dual วี วี ที ไอ E นั่นเอง Dual ก็คือในส่วนของการฉีดน้ำมันเข้าห้องเครื่องเนี่ย ตัวนี้จะฉีดมีทั้งหมดอยู่ สอง หัวนะฮะ ปริมาณกระบอกสูบนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี นะครับ ถ้าเป็น ซีซี เต็มที่เขาระบุก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเองนะ แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้า เริ่มขึ้นมาจากตัวเดิมนะครับอยู่ที่ สอง ตัวนะฮะ ก็อยู่ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้า ระบบกระจายน้ำมันนะครับเป็นแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ Yaris ATIV ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ระบบการส่งกำลังเนี่ยเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนั่นคือแบบอัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อมกับ Sequential Shift นะครับ ระบบการสั่นสะเทือนเป็น MacPherson Strut พร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น Torsion Beam และ Coil Spring พร้อมกับเหล็กกันโคลงนั่นเอง ทีนี้มันจะเริ่มต่างกันละ เพราะว่าในส่วนของราคาในส่วนของรุ่นรถเนี่ยเริ่มตั้งแต่ในส่วนของระบบเบรกด้านหน้าและด้านหลังกันก่อน ระบบเบรกนะครับ หนึ่ง และ สอง เนี่ยเป็นดิสเบรกด้านหน้า ด้านหลังเป็นดรัมเบรก ส่วน สาม และ สี่ เป็นดิสหน้าและดิสหลังนะครับ ก็คือดิสเบรกนะ เออ มันก็จะให้เริ่มแยกย่อยออกมาละ ยางที่เขาให้มานะครับ มันจะเป็นยางขนาดเดียวกันทั้งหมดก็คือ หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบหก นั่นเอง ขอบ สิบหก นะครับ ล้อเนี่ยเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะ ไม่มีคำว่าแตกต่างในแต่ละรุ่นเลยก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ ใช้ล้อแม็กรุ่นเดียวกันทั้งหมดเลย ก็คือล้อแม็กที่เป็นแบบ two-tone ล้อแม็กขอบ สิบหก นะผมก็ถือว่าโอเคนะครับ เราได้ในรุ่นที่ หนึ่ง รุ่นที่ สอง รุ่นที่ สาม รุ่นที่สี่เนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนนะครับ <laughs> ก็มันมันแยกไม่ออกในส่วนของล้อแม็กนะครับ ได้ล้อแม็กชุดเดียวกันหมดเลย ระบบพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นแบบชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส นั่นเอง หลอดไฟด้านหน้านะครับ ใช้เป็นหลอด แอล อี ดี ตั้งแต่รุ่น หนึ่ง รุ่น สอง รุ่น สาม รุ่น สี่ เลย เป็นเหมือนเดียวกันหมดนะครับ ต่างจริงๆก็คือไฟส่องสว่างกลางวันก็คือ Daylight นะครับ Daylight เนี่ยรุ่นที่ หนึ่ง ไม่มีนะ มันจะมีรุ่น สอง รุ่น สาม รุ่น สี่ นะ เป็น Daylight ชุดเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ แอล อี ดี Light Guiding ไฟด้านท้าย หนึ่ง สอง เนี่ยก็เป็นไฟท้ายแบบปกตินะครับ ส่วน สาม สี่ เนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบ Sequential เสาอากาศด้านบนนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเสาสั้น สอง สาม สี่ เนี่ยจะเป็นครีบฉลามละ สีของกระจกมองข้างนะครับ ก็รุ่นที่หนึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แต่ไม่มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะ รุ่นที่สองที่สามเนี่ยสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับไฟเลี้ยว รุ่นที่สี่นะครับ สีดำเงานะ มันแยกต่างกันละ สีดำเงาพร้อมกับไฟเลี้ยว ในส่วนของ Premium Luxury ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ก็จะมีความต่างกันนะ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นแบบธรรมดาเลย ส่วน สอง สาม สี่ เป็นแบบหน่วงเวลานะครับ แล้วก็ปรับตั้งเวลาได้นะ เออ ต่างกันละนะ คือแบบถ้าเกิดว่าคุณเอารุ่นที่หนึ่งไปก็ได้แบบธรรมดาธรรมดาเลยอะกดลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตาม step อย่างเงี้ย มือเปิดประตูด้านนอกนะครับ สีเดียวตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ อ่า ภายในนี่ภายในมันจะเริ่มแตกต่างกันละ ในส่วนของสีนะครับสีภายในอะนะหนึ่ง สอง สาม จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย ส่วนตัวที่สี่เป็นสีแดง วัสดุที่หุ้มเบาะนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นผ้า รุ่นที่สอง รุ่นที่สามนะครับเป็นหนังสังเคราะห์และก็ผ้าพร้อมกับตกแต่งด้วยด้ายสีเทา รุ่นที่สี่เนี่ยเป็นหนังแท้อ่าแซมเข้ามาละ เป็นหนังแท้พร้อมกับหนังสังเคราะห์ แล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง อ่า มันจะมีความแตกต่างเป็นแป้นกันอยู่ในส่วนของตัว Premium Luxury นะ เบาะนั่งฝั่งคนขับนะครับ ก็ปรับสูงต่ำได้ทุกรุ่นเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเหมือนเดียวกันหมดนะครับ กระเป๋าด้านหลังเบาะนั่งด้านหน้านะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยไม่มี สองเนี่ยมีฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า สาม และสี่เนี่ยมีทั้งคู่หน้าเลยวัสดุตกแต่งพวงมาลัยนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นยูรีเทนพร้อมกับตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกนะครับ ส่วน สอง สาม สี่ ก็จะเป็นหุ้มหนังมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับตกแต่งด้วยด้ายสีดำนะครับ และแถบสีเงินเมทัลลิกเพิ่มเข้ามา อ่า เริ่มแตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วนะในส่วนของพวงมาลัย วัสดุตกแต่งภายหน้าคอนโซลนะครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเป็นเหมือนกันนะครับ หุ้มหนังสีน้ำตาลพร้อมกับบุในส่วนของวัสดุ soft touch เนี่ยเข้ามา แล้วก็ตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิกนั่นเอง ส่วนรุ่นที่สี่นะครับ หุ้มหนังสีแดงมาเลย แป้นๆมาเลยพร้อมกับบุในส่วนของวัสดุ soft touch และก็ตกแต่งด้วยสีเงินเมทัลลิกนั่นเอง บานประตูด้านในนะ รุ่นที่หนึ่งเป็นสีดำก็คือดำพลาสติกเลยนะ ดำแบบด้านๆนะ แล้วก็ สอง สาม สี่เนี่ยเป็นสีเงินเมทัลลิก วัสดุตกแต่งหัวเกียร์ อ่า หัวเกียร์ หนึ่ง สอง เป็นยูริเทนนะครับ สีดำนะ แล้วก็ สาม สี่เนี่ยหุ้มหนังมาพร้อมกับตกแต่งด้วยแถบสีดำ piano black แล้วก็โครเมียม กระจกหน้าต่างเป็นไฟฟ้าทุกบานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนเดียวกันหมดนะครับ แล้วก็พร้อมกับเปิดปิดอัตโนมัติและระบบป้องกันการหนีบสำหรับคนขับนะ มีเหมือนกันทุกรุ่นเลย กระจกแต่งหน้าบริเวณม่านบังแดดของคนขับนะครับ ก็คือรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมีเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ใหญ่นะ มันจะเป็นบานเบ้อเร่อเลยบานใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ สอง สาม และ สี่ กล่องเก็บแว่นนะครับ ตรงคอนโซลกลางรุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่มีนะ จะมี สอง สาม และ สี่ ก็คือกล่องเก็บแว่นนั่นเอง แม้แต่ไฟตรงอ่านหนังสือแผงด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความต่างนะครับ ของรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นหลอดไฟแบบปกติ สอง สาม และ สี่ เนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้ว ไฟส่องภายในนะครับ ตรงห้องโดยสารเนี่ยรุ่นที่หนึ่งเป็นหลอดแบบปกติเลย หลอดฮาโลเจนเหลืองๆอะนะ เออ รุ่นที่ สอง สาม และ สี่ เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างบริเวณห้องเก็บท้ายสัมภาระนะครับ เหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะ เป็นแบบนี้ก็คือแบบหลอดเหลืองๆอ่ะ เออ ส่องสว่างได้พอประมาณนะครับ ไม่ค่อยสว่างมากนะ ผมมองมาละ ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร อ่า มันจะเริ่มต่างกันแล้วนะ ตัวนี้นะ เออ หนึ่ง สอง ไม่มีนะ สาม เป็นแบบปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ บริเวณตรงคอนโซลกลางนะ มีตรงคอนโซลกลางที่เดียว ส่วน Premium Luxury นะครับ นั่นคือตัวที่สี่นั่นเอง ปรับได้ หกสิบสี่ เฉดสีเช่นกัน บริเวณคอนโซลกลางด้านบน และแผงประตูด้านหน้านะครับ เออ ก็ตรงที่เท้าแขนนะมันจะมีไฟอยู่ ราวจับด้านบนนะครับสามตำแหน่งทุกรุ่นเลย กล่องเก็บของตรงคอนโซลกลางพร้อมกับฝาปิดนะครับก็มีเหมือนกันทุกรุ่นแต่ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันหุ้มมาไม่เหมือนกันอย่างรุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็ไม่มีอะไรหุ้มเลยก็มีฝาปิดเหมือนกันรุ่นที่สองรุ่นที่สามเป็นเหมือนเดียวกันนะครับหุ้มหนังสีน้ำตาลพร้อมกับวัสดุ soft touch นะแล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายสีเทานั่นเองส่วนรุ่นที่สี่นะครับหุ้มหนังสีแดงพร้อมกับตกแต่งด้วยด้ายสีแดง เรามาดูมาตรวัดนะมาตรวัดเนี่ยถ้าเป็นตัวที่หนึ่งเป็นแบบธรรมดานะครับรุ่น ตัวที่สอง สามและสี่เนี่ยเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วจอแสดงผลการขับขี่นะครับนั่นคือจอด้านหน้าหลังพวงมาลัยของเรานั่นเอง ก็คือจอ เอ็ม ไอ ดี รุ่นที่หนึ่งเป็นแบบปกติเลยนะครับในส่วนของสอง สาม สี่เนี่ยก็จะเป็น ที เอฟ ที ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับเป็นจอสีไฟแสดงผลแบบการขับขี่แบบประหยัดนะครับก็มีเหมือนกันทุกรุ่นนะฮะก็คือไฟ Eco นั่นเอง พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเหมือนกันทุกรุ่นระบบ Smart Entry กด Start อะไรอย่างเงี้ยเออมีเหมือนกันทุกรุ่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับหรือ Adaptive Cruise Control เนี่ยรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองไม่มีรุ่นที่สามรุ่นที่สี่มี เบรกมือไฟฟ้าอ่าหนึ่ง สองไม่มีนะครับมีอยู่ในสามและสี่ ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัตินะครับหรือ เอ บี เอช นั่นเองหนึ่ง สองไม่มีสาม สี่มี กุญแจรีโมทมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับระบบเครื่องเสียงเนี่ยเออมันจะต่างกันแล้วนะเครื่องเสียงวิทยุนะครับรุ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นจอสัมผัสขนาดแปดนิ้วสอง สามและสี่จะใช้จอชุดเดียวกันนะครับนั่นก็คือจอขนาดเก้านิ้วเป็นแบบทัชสกรีนนั่นเอง ช่องต่ออุปกรณ์ ยู เอส บี ด้านหน้านะครับก็รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะมีเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นเองรุ่นที่สองมีอยู่ทั้งหมดอยู่สองตำแหน่ง ผมชอบตรงนี้เขาให้มาตั้งแต่ตัวรุ่นแรกละ ในระบบของเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ในส่วนของรองรับโทรศัพท์ Apple CarPlay Android Auto เงี้ย มีเหมือนกันทุกรุ่นนะเออทั้งหน้าจอแปดนิ้วแล้วก็เก้านิ้วของเขาสามารถต่อได้ทุกอย่างเลย ลำโพง รุ่นที่หนึ่งมีอยู่สองตำแหน่งรุ่นที่สองมีอยู่สี่ตำแหน่งรุ่นที่สามมีอยู่หกตำแหน่งรุ่นที่สี่มีอยู่หกตำแหน่งแต่เป็นของ Pioneer นะมันจะต่างกันละในส่วนของระบบเครื่องเสียง สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยนะครับรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมีเหมือนกันแต่มีเพียงแค่ควบคุมเครื่องเสียงนะ รุ่นที่สองนั่นคือรุ่น Smart นะครับมีพร้อมกับระบบควบคุมจอแสดงผลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี นั่นเอง รุ่นที่สามและรุ่นที่สี่นะครับก็จะเพิ่มตัวนี้มาในส่วนของระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะหรือว่า Adaptive Cruise Control เนี่ยสามารถกดตั้งจากพวงมาลัยได้ด้วยแล้วก็กล้องมองสามร้อยหกสิบองศาสามารถสั่งการจากพวงมาลัยได้ด้วยสวิตช์ควบคุมโหมดการขับขี่นะครับ Eco Normal Sport ตรงพวงมาลัยเนี่ยมีให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับตรงพวงมาลัยอะนะ ช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังนะมีเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ มีอยู่ให้สองตำแหน่งเหมือนกัน ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าสิบสองโวลต์นะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยมีเหมือนเดียวกันหมดเลยตำแหน่งเดียวกันนั่นแหละ ระบบปรับอากาศนะครับหนึ่ง สองเนี่ยเป็นแบบธรรมดาและสาม สี่เป็นแบบอัตโนมัตินะครับพร้อมกับกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะ ช่องปรับอากาศด้านหลังนะครับ รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองไม่มี มีอยู่ในรุ่นที่สามและสี่นะครับ ด้านหลังก็เย็นไปถ้าเกิดว่ามีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีจริงๆมันก็เย็นเหมือนกันนะ เพราะรถมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ บางทีมันก็ไม่จำเป็นนะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นเหมือนกันหมดนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ก็เป็นกระจกตัดแสงสะท้อน ยังไม่ใช่กระจกตัดแสงอัตโนมัติสักรุ่นเลยอ่ะ เออเขาก็ไม่ให้มาเหมือนกันนะ เขาก็ให้มาแค่นี้แต่ก็ให้มาเหมือนกันทุกรุ่นเลย ระบบส่องสว่างภายในรถนะครับ เวลาที่เปิดประตูรถมาอย่างเงี้ย เออ ไฟในรถมันก็จะเปิดแล้วปิดประตูรถไฟในรถมันก็จะดับ ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้ารถอัตโนมัติ ตัวที่หนึ่งเนี่ยไม่มี ตัวที่สองเนี่ยมีนะครับ แต่ตัวที่สามและสี่เนี่ยมันเพิ่มตัวนี้เข้ามาให้ก็คือตัว Follow Me Home เวลาที่เราเราจอดนะครับ แล้วดับเครื่องอ่ะเราดึงก้านสวิตช์เข้ามาหาตัวนะ สวิตช์ไฟประมาณ สามถึงสี่ วินาที ระบบไฟด้านหน้ารถเนี่ยมันจะติดให้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือส่องสว่างเวลาที่เราลงรถไปแล้วนั่นแหละ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีเหมือนกันรุ่นที่หนึ่งนะครับ รุ่นที่สอง สาม สี่เนี่ยมาพร้อมกับระบบพับเก็บไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เราล็อกรถอะนะเฮ้ยกระจกมันก็จะพับเองเฟดเวลาที่ปลดล็อกรถกระจกมันก็จะกางออกให้นะครับ ส่วนไอ้ตัวที่หนึ่งเนี่ยมันต้อง มากดข้างในอ่ะเออล็อกเองนะครับ พับเองเปิดเองประมาณนั้น กล้องมองภาพด้านหลังนะครับ รุ่นที่หนึ่งไม่มีเลย รุ่นที่สองเนี่ยมีนะครับ เฉพาะกล้องถอยอะนะ แล้วก็กล้องรอบคันนะครับ หนึ่ง สอง ไม่มี มีอยู่ที่ สาม และ สี่ กล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับ รุ่นที่หนึ่งไม่มี สอง สาม สี่ มี สัญญาณเตือนกะระยะนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ถอยนั่นเอง หนึ่ง สอง ไม่มีนะครับ มีอยู่ สาม และ สี่ ก็คือด้านหน้า สอง ตำแหน่ง ด้านหลังเนี่ยมีอยู่ สี่ ตำแหน่งนะครับ ก็เออใช้ดีนะ ใครมีก็คือถือว่าได้ใช้อะแน่นอนละในส่วนของการใช้งาน ชุดซ่อมลมยางฉุกเฉินนะครับ เขาให้มาตั้งแต่ตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มาทุกรุ่นเลย ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยทุกรุ่นนะครับ สัญญาณไฟฉุกเฉินขนาดคุณเบรกกระทันหันนะฮะ ก็คือเบรกกระทันหันเนี่ย ไฟด้านหลังมันจะกระพริบให้นะครับ เตือนไอ้ข้างหลังของเราว่าเฮ้ยกำลังเบรกแบบกระทันหันอยู่นะ ระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้ทุกรุ่นแล้ว ระบบละลายฝ้าด้านหลังเนี่ยมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ระบบ เอ บี เอส นะครับ ป้องกันล้อล็อกเนี่ยก็ให้มาเรียบร้อยทุกรุ่นเลย ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับให้มาทุกรุ่น ระบบเสริมแรงเบรกนะครับ บี เอ ให้มาทุกรุ่น ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับให้มาทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นละ ระบบควบคุมป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับหรือ ที อาร์ ซี เนี่ยตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เวลาที่เราไปติดหล่มหรือว่าติดโคลนอะไรอย่างต่างๆเนี่ยตัวนี้มันได้ทำงานแน่นอนนะครับ มีให้ทุกรุ่น ระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ ทุกยี่ห้อตอนนี้ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ เอช เอ ซี นะครับ ระบบ ออกตัวบนทางลาดชันมันจะคาไว้ให้นะ ประมาณ สาม วินาทีกรณีที่เราเปลี่ยนเท้าจากเบรกไปคันเร่งนะครับ มันก็จะโฮไว้ให้ ทุกยี่ห้อใส่มาให้เรียบร้อยละ มันเหมือนอุปกรณ์มาตรฐานนะฮะ ระบบช่วยเตือนตรงมุมอับสายตานะครับ หรือ Blind Spot หนึ่ง สอง ไม่มี มีอยู่ในรุ่นที่ สาม และรุ่นที่ สี่ นั่นเอง ระบบช่วยเตือนขณะถอยนะครับ เออ ตัวนี้สำคัญนะสำคัญมาก เวลาที่เราถอยเนี่ย เรามองไม่เห็นตรงมุมอับ หนึ่ง สอง เนี่ยไม่มีนะครับ ก็จะมีอยู่ในรุ่นที่ สาม และรุ่นที่ สี่ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่มีเลย มีอยู่ในรุ่นที่ สอง สาม และ สี่ ระบบนี้สำคัญนะ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ จริงๆตัวนี้มีมันดีมากเลยนะ เวลาที่เราใช้งานจริงๆในส่วนของกลางคืนเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันจะปรับให้ มันจะมีเรดาร์จับรถอยู่นะครับ อย่างบางทีรถสวนมาละปุ๊บ อ่ะ ระบบมันจะปรับไฟต่ำให้โดยอัตโนมัตินะครับ ถ้ารถไม่มีมาข้างหน้าละ ก็จะปรับไฟสูงให้ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน มันจะปรับให้เองนะครับ ตัวนี้ก็เน้นในส่วนของความปลอดภัย แล้วก็ในสิ่งของอำนวยความสะดวกเหมือนกัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมกับพวงมาลัยดึงกลับอัตโนมัตินะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่มี สอง สาม สี่ มี ระบบเตือนเมื่อรถคันข้างหน้าเคลื่อนตัวนะครับ จอดไฟแดง เล่นโทรศัพท์ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะ รถปัจจุบันนี้เฮ้ย บางทีแบบจอดตรงสี่แยกไฟแดงแล้วต้องคว้าโทรศัพท์มาเล่น อ่ะ แล้วถ้ารถคันข้างหน้ามันเคลื่อนตัวบางทีก็เผลออ่ะ เฮ้ย ไปสักไกลเลยแล้วก็ ลำบากเหมือนกัน <laughs> ก็จะว่ากันไม่ได้นะ บางทีมันแบบรอไฟแดงบ้านเรารอนาน นานจริงๆนะครับ ก็ เฮ้ย เฮ้ย บางทีมันก็คันไม้คันมือก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นนะครับ รุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่มีนะ เออ มันก็จะมีให้ในส่วนของรุ่นที่สอง สาม และสี่ ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธีนะครับ ก็คือเหยียบแบบกระชากนั่นเอง อย่างบางทีเนี่ยเราตกใจใช่ไหม ผู้หญิงขับรถใหม่นะ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เหยียบคันเร่งหรือว่าเข้าเกียร์ถอยแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย เออ กระชากไปเลยอย่างเงี้ย ตัวนี้มันก็จะมีให้นะครับ เวลาที่เราเหยียบแรงๆ หรือว่าตกใจเหยียบคันเร่ง หรือว่าเข้าเกียร์ถอย อ่ะ แล้วเหยียบคันเร่งแรงๆ ปุ๊บ ตัวนี้มันจะตัดกำลังโดยทันทีนะครับ ระบบมันจะไม่ขับเคลื่อนนะ ก็ดีเหมือนกัน รุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่มี รุ่นที่สอง สาม และสี่ มี ถุงลมนิรภัยผมชอบจริงๆ ถุงเขาให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะ ด้านหน้านะครับ คู่หน้า ด้านข้าง ก็คือ side airbag นั่นเอง แล้วก็ม่านถุงลมให้มาครบหมดเลย จุดยึดสำหรับเบาะเด็กนะครับ นั่นก็คือจุดยึดคาร์ซีทนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเหมือนกันหมดเลย เข็มขัดนิรภัยเป็นแบบดึงกลับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมด สาม จุด แล้วก็ สอง ที่นั่งนะฮะ ระบบการโจรกรรมรถนะครับ Immobilizer เนี่ยมีเหมือนกันทุกรุ่นเลย แล้วก็ระบบแจ้งเตือนการโจรกรรมนะครับ ที ดี เอส นั่นเอง มีเหมือนกันทุกรุ่น หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะครับ อ่ะ ใครอยากจะได้รุ่นไหนก็เลือกเอาอย่างบางทีแบบคอมเมนต์เข้ามานะครับ พี่รุ่นนี้มันต่างกันยังไงนะครับกับรุ่นนี้ ซึ่งผมตอบไม่ไหวแล้วครับ บางทีเขาก็เอ้ยมันมันถามปลีกย่อยผมก็ต้องมาไล่เปิดแคตตาล็อกให้ แต่นี่ก็ทำเป็นแบบคลิปนี้เลยละกันนะครับ จะได้รู้ว่าใครออกรถรุ่นนี้ แล้วรุ่นที่คุณออกเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะก่อนไปก็ฝากติดตาม My Car Channel หน่อยนะครับ สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ ไปก่อนแล้วกันฮะ